สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจอ้ายแท้นอ สัญญาที่ด่านตมช่องเมกว่ารอบ่มีค่า ลางานเมื่อบานปากเสคราวนั้นนัดวันกลับมาทิ้งบ่าวอุบลคนคอยสัญญาสิเป็นบ้าทำใจ กระโดนพอได้ที่ผูกหัวใจเฮาไว้ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงานที่ร้านอาหารได้เคียงไกล คือลืมไว้แท้ไปแล้วบ่แค่บ่โทรบ่ไลน์คิดฮอดโทรหาเป็นตาเหลือใจจักให้ผู้ใดตอบมา
เลขหมายที่ท่านโทรหาบ่สามารถติดต่อได้ กรุณาโทรใหม่อีกครั้ง
The subscriber you have dialed is out of coverage at the moment. Please try again later.
ถือดอกจำปายืนรอเกาะรั้วกรงเหล็ก ที่ด่านตมช่องเมฆจนตำรวจตมแนมหน้าเป็นจังใดโนสาวลาวเจ้าจังบ่มา หรือบ่าวลาวใต้ จูงเข้าพาควันแล้วนะ